กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
มาแล้วค่ะสัญญาณจากอัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะคะวันนี้เรื่องลอตเตอรี่นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับเป็นไงคุณสุนันท์อยู่เมืองกาญจน์พอจะมีข่าวลอตเตอรี่ไหมของไทย
อ๋อยังไม่ได้ฟังที่เขาแถลงล่าสุดเลยอะค่ะอาจารย์
เห็นเขาแถลงว่าบอกเป็นของคุณครูปรีชาเขาว่าอย่างนั้นนะ
เห็นบอกว่าจะมีพลิก หรือเปล่า ค่ะ
ผมก็ไม่รู้รายละเอียดแต่ว่าเขาบอกว่าดูจากมีคุณว่าตำรวจนี่ก้มลงเก็บอะไรผมก็ยังสงสัยอยู่มันจะชัดแจ้งขนาดไหนเราก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของใครแต่นี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ว่าถ้าวันนี้เขาแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาว่าคุณตำรวจคุณจรูญเนี่ยกับตำรวจเนี่ยยักยอกของตกคือเก็บของได้แล้วไม่มอบใช่ไหมครับก็ยักยอกของตกก็เป็นข้อหาไม่ใหญ่ไม่โตเท่าไหร่
ค่ะ
นี่ก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาลทีนี้คำถามว่าถ้าผมนึกของผมนะถ้าผมเป็นอัยการที่รับผิดชอบคดีนี้นะ มันยังฟ้องไม่ได้นะคุณสุนันท์
โอ้เหรอทำไมคะอาจารย์
เหตุผลนั่นคือว่าเพราะว่าคุณครูปรีชาเนี่ยไปฟ้องที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีแล้ว
ค่ะ
ว่าคุณครูเป็นเจ้าของ ทีนี้ ถ้าตำรวจบอกเห็นว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของแล้วส่งมาให้ผมนะครับแล้วผมสั่งฟ้องไปเลยสมมตินะสมมติเรียกยอกของตก
ค่ะ
แล้วต่อมาศาลพิพากษาว่าไม่ใช่ของครูปรีชา มันก็จะเป็นข้อขัดแย้งกัน แต่ข้อเท็จจริงมันก็จะขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นมีคนถามเลยกันว่าเอ๊ะแล้วอัยการจะทำยังไงหรือจะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องเพราะถ้าได้ความว่าครูปรีชาไปฟ้องแพ่งแล้วเพื่อพิสูจน์สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของ
ค่ะ
ก็ต้องรอให้ศาลมีคำพิพากษาในระดับหนึ่งก่อนถ้าศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาว่าเป็นเจ้าของการฟ้องของอัยการก็ง่ายขึ้น นะครับไม่ใช่บอลเดี๋ยวไปกันมาคือถ้าอัยการฟ้องก่อนอัยการฟ้องตามไปแน่นอนผมก็เชื่อว่าคุณตำรวจนี่แกคงต้องยื่นคำร้องต่อศาลแหละขอให้รอศาลในคดีแพ่งพิจารณาก่อนว่าใครเป็นเจ้าของเพราะว่าเหตุผลเรื่องนี้ทำไมคดีแพ่งมันสูงกว่าคดียาเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่เอารางวัลไปเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเนี่ย คุณตำรวจเนี่ยแกเป็นผู้ครอบครอง เพราะงั้นถ้าจะพิสูจน์ว่าคุณตำรวจไม่ใช่เจ้าของ คนพิสูจน์คือคุณครูปรีชาไม่ใช่ตำรวจครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ติดตามกันตอนต่อไปกันแล้วกันอย่าเพิ่งปักใจว่าของใครคนใดคนหนึ่งครับวันนี้คุณสุนันท์มีคำถามไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เริ่มที่คุณอำพลนะคะอันนี้เขาสอบถามความคิดเห็นอาจารย์นะคะว่า ช่วงนี้กรณีรองนายกที่เป็นข่าวอยู่ต่อเนื่องเนี่ยนะคะ
เอาละ
ถ้าเทียบกับคดีปลัดสุพจน์เนี่ย เขาถามว่าในความคิดเห็นอาจารย์เนี่ยต่างกันไหมต่างกันยังไงอะคะ
ของท่านปลัดสุพจน์เนี่ยศาลไม่เชื่อ
ค่ะ
ศาลไม่เชื่อว่ายืมเพราะท่านปลัดสุพจน์เนี่ยเอารถโฟล์คันนั้นมาใช้เป็นอาจินทุกวันเติมน้ำมันเองบำรุงเองศาลก็เลยไม่เชื่อ
ค่ะ
นั่นจะเป็นชื่อคนอื่นอันนั้นคือ เรื่องรถยนต์เรื่องยานพาหนะแต่ของท่านรองนายกเนี่ยเป็นเรื่องของการไม่แจ้ง ไม่แจ้งทรัพย์สินแต่ยังไม่ถึงที่สุดนะครับเพราะของท่านสุพจน์เนี่ยเขาแจ้งเขาไม่ได้แจ้งแล้วก็โดนดำเนินคดีไปสอบไปจนเสร็จนะครับ กับเดือน17 ล้านอะไรมันก็พันกันไปแต่ของท่านรองนายกเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ต้องแจ้งและมีคนกล่าวหาว่าท่านไม่แจ้งทีนี้ว่าถ้าผมพูดอย่างให้ความเป็นธรรมเนี่ยบางทีเนี่ยครับก็เรียกว่าอะไรบางทีเราก็นึกว่านาฬิกาเนี่ยเป็นเครื่องใช้อันจำเป็น
ค่ะ
ส่วนตัวแล้วก็ลืมนึกไปว่าราคามันสูงเกินกว่า200,000ก็เลยอาจจะไม่แจ้งแต่ว่าถ้าถามว่าเรื่องทุจริตไหมต้องตอบได้อย่างยืนยันแบบนี้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องทุจริต
ค่ะ
อย่าไปปนเลยครับเรื่องไม่แจ้งกับเรื่องทุจริตเนี่ยมัน ความเสียหายมันคนละระดับกันเลยนะถ้าทุจริตเนี่ยแย่เลยนะแต่เรื่องนี้ท่านไม่ได้แจ้งท่านก็บอกเขาให้ยืมมา
ค่ะ
ทีนี้ผมที่ผมเขียนนั้นบอกผมเขียนในหลักการว่า เพราะว่าปปช.ก็บอกยืมมันไม่ต้องแจ้งไม่ใช่ของตัวเองไม่ต้องแจ้งผมก็เลยโต้แย้งแบบถ้าอย่างนั้นต่อไปไม่ต้องแจ้งอะไรเลยนะแล้วผมจะขึ้นดำรงตำแหน่งระดับอธิบดีเนี่ยผมจะต้องแจ้งทรัพย์สินเนี่ยผมก็ไปหาทางยืมทรัพย์สินคนอื่นมาใช้หมดเลยที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการที่เป็นประเด็นนะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับท่านรองนายกเพราะว่าท่านรองนายกท่านบอกแล้วว่าให้พิสูจน์ไปตามกระบวนการถ้าผิดท่านก็ว่ามาถ้าไม่ผิดก็ว่ามา
ค่ะ
เพราะถ้าปปช.พูดอย่างเงี้ย บอกกันตรงๆ
ค่ะ
ท่านรองนายกก็เสียหายเหมือนกับรองนายกไปสั่งไง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ฟังหูไว้หูครับฟังหูไว้หูไว้ก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าใช่หรือไม่ใช่ครับผม
ค่ะคุณชัยนรินทร์บอกว่า มีบุคคลคนหนึ่งนะคะก็เล่น Facebook นะคะแล้วก็ชอบโพสต์รูปปืน นะเป็นปืนของเขาเองหรือไม่ยังไงก็ไม่ทราบนะแต่ไม่แน่ใจว่าไอ้การชอบโพสต์รูปปืนแบบนี้ นะมันผิดกฎหมายไหมเราสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเขาได้หรือเปล่าอะคะอาจารย์
ความจริงเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปตรวจสอบอยู่แล้วไม่ต้องแจ้งนะถ้าเห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือลูกปืนเนี่ยมันก็โพสต์ได้นะครับลูกปืนโพสต์ได้แต่ลูกเปลือยเนี่ยโพสต์ไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ปืนเนี่ยของเขาเองหรือไม่เนี่ยเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง แล้วก็ต้องดูข้อความอีกว่าเขาเขียนยังไงบางคนโพสต์แล้วมีปืนจำหน่ายก็ถูกจับมาแล้วนะครับและปืนนี้เป็นปืนอะไรคือถ้ามันผิดกฎหมายเนี่ยหน่วยงานของรัฐก็ดูอยู่แล้วครับผม
ค่ะ แล้วก็คุณณัฐวรรณนะคะก็ สอบถามเพิ่มเติมมาบอกว่า กรณีเกิดอุบัติเหตุนะคะชนในหมู่บ้านแต่ว่าตกลงกันไม่ได้เถียงกันไม่รู้เรื่องแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ยอมมาเนี่ยเขาถามว่าแล้วทางออกจะแก้ปัญหายังไงดีอะคะอาจารย์
ครับ อ๋อเราก็ฟ้องทางแพ่งนะฟ้องทางแพ่งจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจเข้าไปตรวจสอบไม่ได้ก็จริงแต่ว่าสามารถลงบันทึกประจำวันได้ ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้แต่ตำรวจจะไม่สอบสวนให้ ลงประจำวันนั้นเป็นหลักฐานว่ามีเหตุเกิดขึ้นจริงเราอาจจะถ่ายรูปคลิปเก็บไว้ถ่ายโทรศัพท์เก็บไว้แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องในทางแพ่งครับผม
ค่ะ คุณประสงค์บอกว่าเขาอาศัยอยู่บ้านที่เป็นลักษณะทาวน์เฮาส์นะคะทีนี้เพื่อนบ้านก็ต่อเติมหน้าบ้านเขา
ครับ
นะซึ่งเดิมเนี่ยเป็นที่จอดรถนะก็ต่อเติมออกมาจนเต็มพื้นที่ นะปรากฏว่า คือตอนแรกเขาคิดว่าเขาจะไม่ซื้อรถแต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยลูกสองคนของเขาถอยรถออกมาคนละคันแล้วก็หาที่จอดไม่ได้มาจอดปิดหน้าบ้านล้ำมาหน้าบ้านเพื่อนบ้านทำให้มีปัญหาเข้าออกอยู่เรื่อยแล้วก็เริ่มมีปัญหากันบ่อยขึ้นก็เลยปรึกษามาว่าคือไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเนี่ยเรื่องมันจะรุนแรงขึ้นกว่านี้หรือเปล่าแต่เบื้องต้นเนี่ย
ครับ ครับ
อยากจะหาใครเข้ามาเป็นกรรมการมาช่วยหน่อยค่ะอาจารย์จะทำยังไงดีอะคะ
มันจะเป็นกรรมการยังไงแล้วเราก็จอดได้แค่หน้าบ้านเรา
ค่ะ
นะครับคือผมไม่เข้าใจว่าเขาตั้งเป็นกรรมการขนาดไหน
อืมค่ะ
จะไกล่เกลี่ยกันนะก็ไกล่เกลี่ยกันอาจจะไปร้องที่เขตก็ได้ร้องศูนย์ดำรงธรรมก็ได้ว่าช่วยไกล่เกลี่ยแต่ว่าจะไกล่เกลี่ยยังไงในเมื่อถ้าเราไปล่วงล้ำก้ำเกินในดินแดนของในขอบเขตสิทธิที่เขาพึงมีก็คงจอดหน้าบ้านเนี่ยมันก็คงเป็นที่สาธารณะแหละแต่ว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้ามันล้ำจนคนอื่นเขาเดือดร้อนรำคาญเนี่ยมันก็เป็นการใช้สิทธิที่ไม่ถูกต้อง นะครับอาจจะต้องหาทางตรงไหนที่เป็นที่จอดที่เช่าก็คงต้องเช่าแต่บ้านผมก็เหมือนกันเขาก็เดี๋ยวนี้ก็เปิดให้เช่าเดือนนึง700นะครับลองดูสิครับแถวนั้นมีไหมถ้ามีก็เช่าที่ก็จอดดีกว่าครับ
ค่ะ อ๋อ สบายใจ ค่ะค่ะอาจารย์คะแล้วก็ถามเพิ่มเติมมาบอกว่าเอ๊ะการต่อเติมหน้าบ้านจนเต็มพื้นที่เนี่ยนะคะการที่เทศบาลอนุญาตให้ก่อสร้างหรือว่าให้ต่อเติมแบบนี้เนี่ยสมมุติถ้าเทศบาลอนุญาตเนี่ยถือว่าเป็นความผิดไหมคะ
ครับ อ๋อถ้าเขาอนุญาตให้ก่อสร้างอาคารไม่เป็นไรแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่อนุญาตนะครับ
ค่ะ
พวกชายคาใครล้ำมาเกินเนี่ยเขาก็ไม่ยอม
น่าจะไม่ได้ขอใช่ไหม
ครับ
ค่ะค่ะคุณอุดมค่ะบอกว่าอยากจะทราบว่าที่ดินราชพัสดุเนี่ยความหมายมันคือยังไงอะคะอาจารย์
อ๋อเป็นที่ดินของหลวงฮะ คือกรมธนารักษ์เป็นคนดูแลที่ดินที่เป็นของแผ่นของหลวงเขาเรียกว่าของหลวงที่
อ๋อค่ะ ค่ะ
เป็นของราชการของสถานที่ของราชการเนี่ยเขาเรียกที่ราชพัสดุ ที่ราชการใช้อยู่เนี่ยนะครับแล้วก็มีที่บางแปลงที่เป็นที่ราชพัสดุซึ่งกรมธนารักษ์อาจเอาออกให้เช่าได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็คำถามเพิ่มเติมก็คือว่าคุณพ่อเขาเนี่ยก็มีกรรมสิทธิ์อยู่ในที่ราชพัสดุ นะทีนี้สงสัยว่าเอ๊ะหลัง
สิทธิการเช่าผมก็จะเป็นสิทธิการเช่าครับ
อ๋อเป็นสิทธิ์การเช่านะคะคือเขาสงสัยว่าเอ๊ะถ้าหลังพ่อเขาเสียชีวิตเนี่ยนะจะเอาไปใช้อะไรได้ขายต่อได้หรือเปล่าอะค่ะ
อ๋อขายไม่ได้เพราะมันใช่ของเราอันที่หนึ่งแต่เราเนี่ยขอรับโอนสิทธิการเช่านี้ได้
ค่ะ
นะครับถ้าคนอื่นจะขอเช่าเราก็จะ ขายเซ้งอ่ะเขาใช้คำว่าเซ้งอ่ะ
อ๋อค่ะเซ็งเอา
เซ้งสิทธิการเช่าคุณก็จ่ายกับเราแต่คุณต้องไปติดต่อกับราชพัสดุเองนะว่าคุณไปเช่าในอัตรานี้อัตรานี้เท่านั้นนะครับ
อ๋อค่ะคุณทิพวรรณค่ะบอกคุณพ่อไปกู้เงินมาโอ้200,000นะแล้วก็ค้างชำระเข้ามา1 ปีเจ้าหนี้ก็ เรียกไปเขียนสัญญาเงินกู้ใหม่แล้วก็บอกว่ารวมดอกแล้วเนี่ยยอดใหม่ก็คือ
ครับเป็น
250,000 บาทแล้วก็เรียกเก็บดอกเบี้ยรายเดือนใหม่ก็เลยสงสัยว่าการที่เจ้าหนี้ทำแบบนี้เนี่ยเขามีสิทธิ์ทำได้ไหมเราจะขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนได้บ้างนะคะ
รวมดอก คือจริงๆแล้วเนี่ย250,000ในดอกมันจะเกินนะ25,000มันน่าจะเกิน
1 ปี
ทีนี้ถ้าเรามีสัญญาเก่าอยู่แล้วไปทำสัญญาใหม่เนี่ยเรา ก็ขอความช่วยเหลือจากส่วนราชการได้ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานทนายสภาทนายหรือเนติบัณฑิตหรือว่าจะไปฟ้องร้องที่ศาลก็ได้ครับถ้าเรามีหลักฐานเก่าว่ามีการอัพขึ้นมาเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด หรือไม่ก็รอเขาฟ้องแล้วเราก็ต่อสู้คดีก็มีโอกาสชนะเรียกเขาก็เรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา เราก็จ่ายแค่200,000เท่าเดิมครับ
ค่ะแล้วก็คำถามทาง SMS นะฮะนี่ก็สอบถามความคิดเห็นอาจารย์นะคะเขาบอกว่า อยากจะทราบว่าอาจารย์คิดยังไงกับการที่กองสลาก นะส่งหวยครึ่งหนึ่งไปให้นายทุนรวมเล่มขายอีกครึ่งหนึ่งแบ่งให้คนจนขายรายละ5 เล่ม นะคนจนก็ไม่พอขายก็ต้องไปซื้อจากนายทุนแบบเกินราคาก็เลยสงสัยว่า วิธีการอย่างเงี้ยผิดมาตรา157หรือเปล่าคะอาจารย์
เดี๋ยวต้องถามว่าพวกกองสลากเขาบอกเขาไม่ได้แบ่งอย่างนี้นะ
ค่ะ
เขาก็ให้ขายเดี๋ยวนี้เขาไม่มียี่ปั๊วไม่มีนายทุนแล้วนะครับทีนี้จะทำเงินเองนี่มันจะเป็นเรื่องของการเขาเรียกอะไรทุจริตกันเองหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะ
ค่ะ
เพราะปกติเขาไม่ให้รวมนะครับเขาไม่ให้รวม
ค่ะ
ก็ห้าเสือที่เคยสั่งได้อยู่เนี่ยเขาไม่ให้แล้ว เดี๋ยวข้อมูลจะผิดต้องดูข้อมูลใหม่เลยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ
ค่ะ คุณปิ่นชัยบอกว่าเขาเล่นแชร์กับเพื่อนในที่ทำงานนะคะปรากฏว่าเล่นไปถึงมือที่5นะคนที่เปียร์แชร์ก็ลาออก นะพอลาออกไปได้2 เดือน นะเปียไปเดือนที่6 7 8นะคนที่เปียก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้ตอนนี้แชร์ก็ทำท่าจะล่อแร่อยู่แล้วนะคะก็เลยสงสัยว่าเขาจะไปแจ้งความได้ไหมข้อหาอะไรดีอะค่ะ
ครับ ครับ ต้องติดต่อเท้าแชร์ครับเท้าแชร์ต้องรับผิดชอบทั้งหมดใครหายไปไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่เท้าแชร์ต้องรับผิดชอบครับแต่เท้าแชร์ไม่รับผิดชอบเนี่ย
เขาแชร์
มีหวังโดนอีกเนี่ยแน่แจ้งความก็แจ้งความจับเท้าแชร์นั่นแหละว่ามันแล้วก็
ค่ะ
ว่าผิดพรบการเล่นแชร์ครับ
อ๋อค่ะคุณสุทินบอกว่าขับรถกระบะป้ายแดง นะเขาถอดกันชนท้ายออกปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกแล้วเขียนใบสั่งบอกว่านี่คือการดัดแปลงสภาพรถแล้วก็ให้ไปเสียค่าปรับนะคะเขาก็เลยสงสัยว่า ไอ้การถอดกันชนออกเนี่ยมันใช่การดัดแปลงสภาพรถไหมคะอาจารย์ยังไม่เข้าใจ
มัน คำถามมันถอดไปไหนก่อน
ค่ะ ถอดไปไหนนะคะ
ถอดออกไปทำอะไร
ค่ะ
ถ้าถอดออกไปซ่อมแล้วระหว่างใช้นี่มันไม่ได้ติดมันก็ไม่ผิดอะไร นะครับหรือถอดไปดัดแปลงในตัวสภาพกันชนเองเนี่ยมันไม่ทำให้รถนี่มันเสียหายนะครับอันนี้ต้องดูด้วยว่าถอดทำไม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ รายต่อไปคุณจำลองนะคะบอกว่าขับรถมาทางปกติ แล้วไปชนกับรถจักรยานยนต์ซึ่งย้อนศรมาคนขับก็ได้รับบาดเจ็บโอ้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าคุณจำลองผิดแล้วก็ให้รับผิดชอบนะส่วนคู่กรณีนี่ผิดแค่ขับรถประมาทคุณจำลองเลยรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมนะคะปรึกษามาว่าเขาไม่เห็นด้วยกับตำรวจเนี่ยเขาจะทำยังไงได้บ้างอะคะอาจารย์
ครับ ของเราขับนะครับ
เรามาตามทางถูกต้องนะคะแต่ว่าจักรยานยนต์เนี่ยย้อนศรมาเพียงแต่ว่าชนกันแล้วเขาเจ็บ
เราก็ปฏิเสธนะ ปฏิเสธ ไม่ยอมรับข้อกลับไม่ยอมรับว่าเราผิด เขาก็ไปว่ากันในชั้นศาลครับ
ค่ะค่ะคุณเกียรติบอกว่ามีคนมาเช่าบ้านเขาอยู่ นะแล้วก็ แถวบ้านเขาเนี่ย ปรากฏว่า มีการทำสาโทขายนะคะ นะเดี๋ยวนะคะมีคนมาเช่าบ้านอยู่แถวบ้านเขาอ๋อคือเช่าบ้านเขาอะค่ะแล้ว
ครับ
ใช้บ้านเนี่ยเป็นที่ทำสาโทขายนะ <laughs> เลยสงสัยว่า
ครับ
เจ้าของบ้านจะโดนด้วยไหมคะเนี่ยผิดกฎหมายไหมคะ
อ๋อไม่โดนหรอกครับเจ้าของบ้านไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ถ้าเขาทำของที่ผิดกฎหมายเนี่ยผู้ให้เช่าก็มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเช่าได้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็คุณบุญมากนะคะบอกว่ากรณีรถที่ใช้ทางด่วนในช่องทางพิเศษที่เจ้าหน้าที่เปิดให้แล้วไปประสบอุบัติเหตุกับรถอีกฝั่งหนึ่งที่วิ่งมาทางปกติ โดยไม่ทราบว่าข้างหน้ามีการเปิดช่องทางพิเศษ นะทำให้ได้รับความเสียหายแล้วก็ต้องตกลงกันเองนะคะเขาก็เลยสงสัยว่าแล้วถ้าเป็นแบบนี้ใครผิดใครถูกจะเอาผิดเจ้าหน้าที่ได้ด้วยหรือเปล่าล่ะคะอาจารย์
ไอ้การเปิดทางพิเศษเนี่ยเขาวางกรวยกั้นเนาะคุณสุนันท์
ค่ะ
เขาไม่ได้เปิดแล้ววิ่งไปเฉยๆอันนี้ต้องดูข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนิดนึงว่ากรวยกั้นครบไหมหรือใครไปเฉี่ยวชนกันซะก่อน
ค่ะ
แล้วถ้าเปิดทางพิเศษเนี่ยผมมีข้อสังเกตอันหนึ่งว่ารถมันจะมากในการวิ่งไอ้คนที่วิ่งในทางปกติและถูกบังคับ ให้เป็นทางพิเศษไปแล้วเนี่ยน่าจะมีความบกพร่องมากกว่าคนที่ใช้ทางพิเศษครับ
ค่ะค่ะวันนี้เข้ามาทั้งหมด12คำถามค่ะ
โอเคครับพรุ่งนี้คุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการ